อันนี้แหละน่าจะเป็น signature เป็นสไตล์เป็นสัญลักษณ์เป็นลายเซ็นของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านั่นเอง
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นอย่างไรต้องไปดูคลิปนี้แต่บอกก่อนนะไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ดังนั้นโครงการต่างๆนะครับโดยเฉพาะโครงการที่จะรองรับข้าวนาปีนี้ เลขามอสนะครับ อธิบดีกรมการข้าวมาไหมเนี่ย ให้รองมา วันหลังผมมีงานสำคัญอย่างนี้อธิบดีโปรดอย่าขาด โปรดอย่าขาดฟังสักครั้ง ถ้าท่านขาดบ่อยๆชีวิตท่านจะขาดด้วยเหมือนกันนะไม่ใช่ครูนะ คือตั้งขึ้นมาแล้วทำงานนะ ไม่ใช่ตั้งพอใครได้เป็นดีแล้วไม่สนใจเรื่องที่ผมได้มอบหมายไปผมมอบหมายไม่สนใจนะครับเดี๋ยวผมไม่สนใจพวกคุณบ้างนะ เวลาพูดใส่อารมณ์เนี่ยเพราะว่าโมโหแล้วนะ เวลาหาที่ไหนไม่มานี่โมโหทุกครั้งเลยเนี่ย ไม่รู้เป็นโรคขาดลูกน้องไม่ได้
เป็นไงคะ ดุเดือดไหมคะตามสไตล์นะคะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าต้องบอกเลยนะคะว่างานนี้อธิบดีกรมการข้าวมีหนาวแน่นอนอธิบดีกรมการข้าวก็คือ
ค่ะ อธิบดีกรมการข้าวใช่ค่ะซึ่งท่านติดภารกิจไปประชุมร่วมกับอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะคะไปทำประชุมหารือเรื่องของการจัดการข้าวคาร์บอนต่ำ1
คุณอานนท์นนทรีค่ะ
ล้านไร่ก็เลยมอบหมายให้ท่านรองอธิบดีกรมการข้าวไปงานนี้แทน
ใช่ค่ะก็เลยเป็นเรื่องเลย